สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวหนังฮะไม่ได้มารีวิวเกมแต่อย่างใดเลย ซึ่งจะเป็นหนังที่กำลังจะเข้าฉายใหม่ที่ทุกคนตั้งตารอคอยนะครับผมในปี 2016 เดือนเมษายนวันที่ 28 นะครับผมซึ่งอยู่ตรงหน้าของท่านแล้วนะฮะจังหวะนี้ครับ ก็คือ Captain America Civil War นั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องไปรับชมตัวอย่างกันก่อนเลย ก่อนที่จะไปพบกับการรีวิวของผมนะครับไปเลย
Buck. Do you remember me?
Your mom's name was Sarah. You used to wear newspapers in your shoes.
You're a wanted man.
I don't do that anymore.
Well, the people who think you did are coming right now. And they're not planning on taking you alive.
Captain, while a great many people see you as a hero, there are some who'd prefer the word vigilante. You've operated with unlimited power and no supervision. That's something the world can no longer tolerate.
I know how much Bucky means to you. Stay out of this one. Please. You'll only make this worse.
You saying you'll arrest me?
There will be consequences.
Captain?
You seem a little defensive.
Well, it's been a long day.
If we can't accept limitations, we're no better than bad guys.
That's not the way I see it.
Sometimes I want to punch you in your perfect teeth.
I just want to make sure we consider all our options. Because people that shoot at you usually wind up shooting at me too.
You know what's about to happen. Do you really want to punch your way out of this?
What do we do?
We fight. Sorry, Tony. You know I wouldn't do this if I had any other choice. But he's my friend.
So was I.
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการชมตัวอย่างนะฮะ Captain America Civil War นั่นเองนะครับผมคราวนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับผมว่า Captain America Civil War เนี่ยมีจุดเริ่มต้นอย่างไรนะฮะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของในหนังเนี่ยแน่นอนว่า ตอนนี้มันต้องต่างจากใน comic นะครับผม Captain America Civil War เกิดมาจาก การที่กัปตันอเมริกานะฮะ ต้องการช่วยเหลือบักกี้ที่ทางการต้องการตัวเขานะครับผมเขาเลยต้องช่วยเหลือเพื่อนออกมานะฮะเพราะเขาไม่อยากให้ทางการเนี่ย ได้เอาเพื่อนเขาไปทำโน่นทำนี่นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะให้ทำอะไรนะฮะ ก็ เพราะการช่วยเพื่อนเนี่ยนะฮะจึงทำให้กัปตัน ต้องแบ่งแยกทีมกับโทนี่สตาร์คซึ่งเป็นไอรอนแมนนะครับผม นะฮะก็เลยเกิดเหตุการณ์ Civil War นี้ขึ้นมานะครับผม ซึ่ง แบ่งทีมกันเนี่ยก็จะมีทีม 5 คนนะฮะฝั่งละ 5 คนก็นับดูแล้วนะฮะ ก็ ทีมกัปตันเนี่ยก็จะมีตัวกัปตันเองนะครับผมแล้วก็เพื่อนของเขานะฮะ บักกี้นะฮะ ซึ่งในเรื่องเนี่ย หรือ ในหนังเนี่ยอาจจะตั้งชื่อใช้ ชื่อเป็น Winter Soldier นะครับผมแล้วก็ Ant-Man นะฮะตอนนี้ก็ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ3คนแล้วนะครับผมต่อไปก็จะมี Falcon นะฮะ Falcon นะฮะซึ่งมาจากกัปตันอเมริกาภาค 2 นั่นเองนะครับผม จากนั้นก็จะมี Hawkeye นะฮะแล้วตัวสุดท้ายนะฮะซึ่งมาใหม่ๆเลยนะฮะสำหรับ กัปตันอเมริกา Civil War นะฮะ แต่ก็ไม่ใหม่มากนะฮะก็มาตั้งแต่The Avengers ภาค 2 นะฮะนั่นก็คือ Scarlet Witch นะฮะ ก็ใช้ชื่อกันอย่างนี้นะครับผมสำหรับใน comic ก็จะใช้ชื่ออย่างนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง Scarlet Witch เนี่ยก็จะเป็นตัวที่สามารถควบคุมจิตใจได้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ก็สามารถควบคุมจิตใจในฉาก Avenger ก็จะเห็นแล้วเนาะ ว่าเขาสามารถควบคุมจิตใจได้นะครับผมซึ่งที่ฝ่ายกัปตันก็จะมีแค่นี้นะครับผม ส่วนเรามาต่อกันที่ฝ่ายโทนี่สตาร์คหรือไอรอนแมนบ้างนะครับผมซึ่งฝ่ายโทนี่นี่ก็จะมี Black Widow นะครับผม ซึ่งแยกตัวออกมาจากกัปตันด้วยถ้าเป็นความเข้าใจของผมในเหตุผลส่วนตัวของผมนะ ก็คือยอมรับไม่ได้นะที่กัปตันต้องช่วยเพื่อนนะฮะเขาอาจจะต้องการอยู่ฝ่ายโทนี่เพื่อจะหยุดยั้งกัปตันเหมือนกันนะครับผมโทนี่ก็ต้องการหยุดยั้งเหมือนกันนะฮะ ต่อไปนะฮะก็จะมี วิชั่นนะฮะซึ่งปรากฏตัวในกัปตันอเมริกา Civil War เป็นครั้งที่2แล้วนะฮะซึ่งครั้งแรกเนี่ยจะปรากฏตัวในเรื่อง The Avengers ภาค 2 นะฮะผมซึ่งคือสมองกลนะฮะที่ โทนี่นะสร้างขึ้นมาโดยใช้จาวิสนะฮะ ซึ่งตัววิชั่นเนี่ย <laughs> ก็รู้อยู่แล้วนะว่าอาจจะ อยู่ทีมนี้ก็อาจจะชนะนะฮะเพราะว่า มีพละกำลังมากนะฮะ สามารถยกค้อนธอร์ได้เลยนะฮะครองแอสการ์ดได้เลยและ ต่อไปนะก็จะมาถึงอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของไอรอนแมนนะฮะหรือโทนี่สตาร์ก็คือ War Machine นะฮะซึ่ง <coughs> ตัวนี้เนี่ย <coughs> จากในตัวอย่างนะครับผม ก็อาจจะ ถ้าเห็นในตัวอย่างก็จะเป็นตัวที่ตายตัวแรกเลยมั้งครับของฝ่ายโทนี่เนี่ยฮะซึ่งทำให้โกรธกันมากขึ้นนะฮะและตัวสุดท้ายนะฮะซึ่งมาใหม่ไฟแรงเลยนะฮะ สำหรับใน Captain Amarica Civil War ซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกเหมือนกันนะฮะยังไม่มีเนื้อเรื่องของเป็นของตัวเองเลยนะฮะ ก็คือ Black Panther นั่นเองนะครับผม ซึ่งจากในเรื่องนี้นะฮะก็ มาปรากฏตัวด้วยเหตุผลอันใดก็ไม่รู้นะครับผม ก็ <coughs> สำหรับเรื่องนี้ก็ Black Panther เนี่ยมาปรากฏตัวในเรื่องนี้ก็เห็นฉากต่อสู้แล้วเนาะหลายฉากนะฮะแต่ผมก็เห็นอยู่ฉากหนึ่งนะฮะที่วิ่งราวนะฮะยังกระโจรปล้นบ้านนะฮะไม่ใช่แล้วก็ วิ่งแลแบบภาพ slow มากนะฮะแบบวืดวืดวืดไปเลยนะฮะผมก็ สำหรับ Captain Amarica Civil War ในการวิเคราะห์ครั้งนี้นะฮะก็เป็นตัวอย่างแรกของโลกเลยนะฮะซึ่งยังไม่รู้ว่าจะมี อะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าครับก็ จุดเด่นๆก็คือ ทุกคนมองไม่เห็นแอนท์แมนนะฮะในการ ถ้าเกิดไม่ได้ซูมนี่จะมองไม่เห็นแอนท์แมนจริงๆนะฮะในเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็นึกว่าทีมกัปตันมีแค่4คนเหมือนกันนะฮะผม ก็มองไม่เห็นแอนท์แมนอยู่บนไหล่กัปตันนี่ก็ใครอยากเห็นก็ต้องซูมๆเอาหน่อยนะฮะ ก็ สำหรับ Captain Amarica Civil War ในการวิเคราะห์ครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะซึ่งเป็นตัวอย่างแรกเองก็ยังไม่มีอะไร พิเศษพิเศษนะฮะก็มีแค่ฉากต่อสู้ซึ่งฉากที่ โดนใจผมมากที่สุดคือฉากสุดท้ายนะฮะ ยำกันเละเลยนะครับสำหรับ บักกี้กับกัปตันนะฮะยำไอรอนแมนซะเละเลยนะฮะแต่ก็ ยอมรับนะว่า2-1มันก็เกินไปครับแต่ว่าไอรอนแมนเขาก็มีเกราะก็คงไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะแต่คือ ยิงไม่โดนเลยอะแบบ มันจะไม่โดนขนาดนั้นเลยก็เห็นแต่ว่ามันก็คงโชคดีนะฮะที่แบบฝึกมายีโร่กันได้พอดีครับก็สำหรับตัวอย่างนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับก็มารีวิวกันให้เล็กน้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวอย่างที่2ออกมาก็อาจจะมีการรีวิวแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวและการวิเคราะห์ ตัวอย่าง Captain Amarica Civil War ที่จะออกมาฉายในวัน 28 เมษายน ปี 2016 นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะครับสวัสดีครับ